ก็ ผักตบชวาอาจจะมา ระบายน้ำนะครับให้กับตรงไหนที่มี
ไปนะครับท่านนายกได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อก็ลด แบ่งเบาภาระของท่านผู้ปกครองนะครับที่จะต้องไปควักเงินจ่ายท่านในปีหน้า
ก็ระดับมัธยมต้นนะครับถึง เป็นห่วงบรรเทาค่าใช้จ่ายของคุณพ่อคุณแม่ด้วย
ใช่ครับใช่ ไม่มีเนาะแสดงว่าชุมชนนี้ ดูแล
สำหรับเนาะที่จะติดตาม ได้เลยชื่อจักรพันธ์นะครับทีมงานก็จะขึ้นมาแล้วเรามีปัญหาความต้องการ
นะครับ ก็ ทำให้ประเทศไทยของเรานั้น มีผู้ตกงานแล้วนะครับมาเกิน1ปีเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นถึง3เท่า ครับ หนี้ครัวเรือนของประเทศไทย ก็เพิ่มสูงขึ้นถึง 93% นะครับตอนนี้สูงเป็นอันดับที่ 17 ของโลกแล้วนะครับ จังหวัดนครนายกของเราก็เป็นหนึ่งใน 29 จังหวัดพื้นที่สีแดงเข้มนะครับทำให้มาตรการต่างๆที่ออกมานั้น เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับถุงยังชีพมามอบให้ท่านเพื่อแบ่งเบาความเดือดร้อนนะครับในช่วงวิกฤตนี้นะครับ ให้เจ้าหน้าที่ยกไปให้นะครับเพราะมันหนัก
รับไว้หน่อยครับ
เดี๋ยวหนัก ยกให้ครับ
ยื่นบัตรยังคนนี้มายื่นบัตรก่อนนะขอบัตรด้วยนะคะ
ลงครับมานั่งนี้เลยครับ
เอานี้
ขอบคุณครับ
ใครรับบัตรที่บอกด้วยนะ
ยกไปให้นะครับ
นี่เลยครับ
ให้เจ้าหน้าที่ยกไปให้นะครับ
น้องเสื้อแดงไปรับ ยกตามไปเลยค่ะ
นี่ของพี่นะครับ